อัปเดต Management Trainee ใครกำลังทำอะไรอยู่บ้างวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม หนึ่ง เลยค่ะ โครงการ Management Trainee ของ True Next Gen มีทั้งคนที่กำลังทำข้อสอบ และมีทั้งคนที่กำลังทำ Pre-Assessment เพื่อไป Present กับผู้บริหาร ซึ่งลักจะบอกว่าปีนี้ของ True Next Gen รอบปลายปีมีการเปลี่ยนแปลง process การคัดเลือกนะคะ เดิมทีไม่ได้มีการทำเคสเดี่ยว ตอนนี้มีการทำเคสเดี่ยว ซึ่งนี้พี่รักชื่นชมนะ Management Trainee เฉพาะโครงการที่ดีๆเจ๋งๆนะเขาจะให้คัดแบบเดี่ยวด้วยทำไมถึงสำคัญ การคัดแบบเดี่ยวมันจะได้เห็นความสามารถของคุณว่าเป็นปัจเจก บางทีคัดแบบกลุ่มอย่างเดียวอ่ะบางคนไม่มีได้มีโอกาสในการฉายแววด้วยซ้ำซึ่งอันนี้เป็นข้อเสียหาย บางคนอาจจะเก่งมากๆในการทำงานคนเดียวก็ได้ ซึ่งการทำงานคนเดียวเขาต้องการคนที่แบบจะขึ้นไปเป็น manager ส่วนใหญ่เขาจะเอาเคสเดี่ยวให้กับคนที่อยู่ในเลเวลจะขึ้นไปเป็น manager ใช้นะ พี เอ็ม พี วงในก็ใช้ซึ่งตั้งขึ้นเป็นเพื่อเป็น Project Manager นะโครงการอื่นๆนะคะที่เขามีการคัดเดี่ยวพี่รักชอบนะโครงการไหนก็ตามที่มีการคัดเดี่ยว ต่อให้เขาไม่ได้ปั้นเราขึ้นเป็น manager แต่หมายความว่าเขากำลังใส่ใจกับการคัดเลือกเขาต้องการคัดคนมีคุณภาพค่ะ เพราะการทำงานกลุ่มบางครั้งมันไม่สามารถแยกได้ขนาดนั้น คุณต้องมีความเป็น unique ใน logic ของตัวคุณเอง อันแรกนี่คือ True Next Gen กำลังทั้งสอบกำลังทำทางในส่วนของ Pre Assessment ซึ่งก็สอบคล้ายๆ Six Assessment ของ Pulsify ซึ่งเดี๋ยวพี่รักจะมาพูดตอนท้าย ใครอยากรู้เทคนิคการทำข้อสอบฟังคลิปนี้ให้จบตอนท้ายพี่รักมี brief ให้ ว่าข้อสอบมีแบบไหนและทำยังไงบ้างนะคะ อันที่สองค่ะข้อเป็นของตัว L'Oreal L'Oreal ทำข้อสอบของ Pulsify L'Oreal อยู่ในกลุ่ม ห้าสิบ เค บวกบวก แล้วก็เขาให้ทำงานหลายฟังก์ชันเนาะเท่าที่ส่งมาพี่รักเห็นแล้วแหละว่าฟังก์ชันที่เขาให้ทำค่อนข้างที่จะหลากหลาย อันนี้ดีด้วยซ้ำนะ แต่ว่านะคะแน่นอนว่าเวลาจะเข้าไปได้ค่ะ คุณต้องสอบให้ผ่านก่อน Pulsify เป็นข้อสอบ Six Assessment ซึ่งถ้าใครเคยทำของ Nestle ใครเคยทำของ Heineken อันนั้นจะเป็นแบบเดียวกันทุกคนแต่ว่าข้อแม้คือ Pulsify เมื่อคุณทำข้อสอบแล้วอายุมันจะอยู่กับคุณหนึ่งปี หมายความว่าถ้าคุณไปโครงการอื่นคุณสอบตกนะฮะมันก็จะตกที่นี่ด้วย แล้วคุณก็จะไม่ผ่านไม่ได้ไปต่อไหนเลย เพราะฉะนั้นนี่คือความอันตรายของข้อสอบ Pulsify คุณจะต้อง all in กับทุกสรรพสิ่ง เพื่อผ่าน Pulsify ให้ได้นะ เพราะถ้าคุณตกมันจะอยู่กับคุณไปหนึ่งปี อารมณ์แบบ TOEIC อะ TOEIC อยู่สองปีถูกปะแต่ Pulsify อยู่กับคุณหนึ่งปีเต็ม โครงการ Management Trainee ส่วนใหญ่ก็เลยเลือกไปใช้ เอส เอส แอล แทน เพราะว่า Pulsify มีปัญหาเยอะทุกคน นี่คืออันที่สองนะ ในส่วนของตัวอันที่สามค่ะ มีอะไรบ้าง อันที่สามค่ะ เป็นโครงการ Management Trainee ของ Samsung ตอนนี้ทำ video interview กันอยู่ จะจบสิ้นสุดการส่งวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ แนะนำตัว สาม นาทีกับ สี่ bullet เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เขากำลังให้เรา พี่รักให้เทคนิคอย่างหนึ่ง เวลาจะต้องทำคลิป present แนะนำตัวค่ะ คุณจะต้องนะคะจัด background ดีๆ แบบพี่รักนี่ก็ไม่ได้นะ คุณกำลังทำเพื่อกำลังคัดเลือกเข้าสัมภาษณ์ ข้างหลังคุณต้องเป็นพื้นหลังสีขาว พื้นหลังสีพื้น พื้นที่ไม่มีอะไรเด่นกว่าตัวคุณ อย่างพี่รักเองไม่ใช่นะ ไอเทพข้างหลังนี่ก็เด่นกว่าพี่รักแล้ว การ์ตูนข้างหลังก็เด่นกว่าพี่รักแล้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าเวลาคุณไปทำจริงคุณใช้กับพี่รักไม่ได้นะ ข้างหลังต้องไม่มีอะไรเด่นกว่าตัวเรา นั่นคือสิ่งที่ถ้าใครอยากเรียนรู้เรียนจากคอร์สเรียนออนไลน์ video interview ก็ได้ หรือหนังสือนะ เป็นอีบุ๊ก video interview ผ่านง่ายๆต้องรู้เทคนิคก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณต้องรู้สี่ bullet พยายามพูดให้อยู่ในเนื้อหาเดียวกันค่ะ คุณจะผ่านง่ายๆ ห้ามพูดแยก bullet เพราะคุณจะพายเรือวนอ่างแล้วมันจะยาวเกินไป สาม นาทีสั้นๆ ค่ะ หน้าที่ของคุณคือ ดึงเสน่ห์ในตัวเราและใช้ไหวพริบทำให้เห็นว่าเฮ้ยคนนี้เห็นภาวะผู้นำในตัวเขาเฮ้ยคนนี้เห็นว่าอนาคตคนนี้น่าจะอยู่ในเลเวลของการเป็น manager ได้นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำให้เขาเห็นจากการดูคุณสามนาทีนะนี่คือข้อสามมีอะไรอีกบ้างพี่ลักษณ์ถ้าหากว่าผ่านของ Samsung หลังวันที่สิบสี่คุณจะได้ทำออนไลน์ Assessment แต่พี่ลักษณ์ไม่แน่ใจว่าข้อสอบจะเป็น Pulsify หรือข้อสอบจะเป็น เอช เอส แอล พี่ลักษณ์ภาวนาขอให้เป็น เอช เอส แอล นะเพราะว่าอะไรข้อสอบ Pulsify ที่บอกถ้าคุณตกของ L'Oreal คุณก็จะทำของอันนี้ไม่ได้เหมือนกันนะนั่นคือความต่อเนื่องของ Pulsify แต่ถ้าเขาใช้ข้อสอบขององค์กรเองอันนี้ก็ถือว่าโชคดีค่ะเพราะว่าคุณสามารถทำได้ตลอดเพราะว่าขององค์กรจะออกแบบให้เป็นปัจเจกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโครงการ Management Trainee มีข้อสอบนะคะ Self Test ไม่เกินห้า type ซึ่งเดี๋ยวพี่ลักษณ์จะพูดให้เราฟังหลังจากนี้นะฟังให้จนจบคุณจะเห็นว่ามีอะไรบ้างและต้องใช้เทคนิคอะไรอ่ะสาม สี่โครงการของโคคาโคล่าวันนี้นะคะเพิ่งจะ Open House และการคัดรอบแรกแล้วเขาคัด เอช อาร์ Interview สิบห้า นาทีสั้นๆซึ่งพี่รักจะบอกว่าพี่รักเห็นตั้งแต่รอบเวลาที่เขาให้มาแล้วตอนแรกก็สันนิษฐานว่าจะมีแค่การสัมภาษณ์อย่างเดียวแต่เห็นมันเขาเขียนเนื้อหาข้างในว่าจะมีการทำงานกลุ่มแต่ไม่มีนะสัมภาษณ์อย่างเดียวซึ่งถ้าใครผ่านรอบนี้ช่วงปลายเดือนจะมีการสัมภาษณ์ Assessment รอบ Final มีคนไปเยอะทุกคนพี่รักถาม survey น้องๆมามีคนไปเป็นสองร้อยคนเลยอะซึ่งถือว่าก็เยอะมากๆนะคะเพราะเพราะฉะนั้นโครงการแบบนี้นะคะเป็นโครงการที่ถามว่าดีไหมดีนะพี่รักแนะนำเพราะอะไรเวลาโครงการไหนก็ตามที่เป็นโครงการใหญ่ๆเขาจะมี Open House โครงการใดก็ตามแต่ในประเทศไทยที่มี Open House แปลว่าสารมันถูกมาถูกถูกส่งมาจากข้างบนน่ะคือ ซี อี โอ เป็นคนส่งสารลงมาว่าเอ้ยมันมีโครงการนี้แล้วนะพวกคุณรู้หรือยังทั้งองค์กรเขาจะรู้ว่ามีเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นนี่คือข้อดีนะโครงการใดก็ตามที่มีการทำ Open House เขาให้ความสัมพันธ์กับ Management Trainee คุณเข้าไปคนอื่นก็รู้ว่าคุณมาเพราะฉะนั้นเวลาเราไปอยู่มันจะไม่ลำบากมากเพราะเวลาเราเข้าไปเราได้เงินเดือนสูงกว่าคนอื่นและมาด้วยทางลัดแต่บางทีมันจะมีคนแบบ anti เราอ่ะแต่ถ้าไปมีการ Open House แล้วก็ทำให้คนในองค์กรรู้ว่ามี position นี้นะเขาก็ยังจะให้เกียรติเราอยู่แต่หน้าที่เรานะไปที่ไหนก็ตามคุณต้องไปคลุกพิสูจน์ความสามารถนะฮะอ่ะนี่คือสี่โครงการหลักๆที่วันนี้พี่รักจะอัปเดตนะเอาแค่โครงการหลักๆที่ตอนนี้กำลัง process กันอยู่เพราะฉะนั้นใครจะไปอันไหนพี่รักแนะนำว่าถ้าคุณจะเตรียมเองก็คือเตรียมจากเซตหนังสือเซตหนังสือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นเองได้อะไรบ้างได้ตัวยังบัตรยังบัตรคือเล่มนี้เป็นหนังสือคู่มือที่ใช้ในการเตรียมสัมภาษณ์และมันมี leadership ในนี้ด้วยซึ่งพี่รักจะบอกว่าหลายคนเข้า MT ได้จากเซตนี้นะจะเป็นตั้งแต่ สามสิบ สี่สิบ นะ ห้าสิบ หกสิบ เค มีเคยได้จากเซตนี้ด้วยนะ หกสิบ เค เคยมีได้จากเซตนี้ด้วยพี่รักจะบอกว่า MT มันเข้าไม่ยากคุณต้องรู้เทคนิคแต่ถ้าวิธีการประเมินว่าคุณควรจะเรียนอะไรพี่รักจะบอกอย่างนี้ว่าเวลาประเมินให้ประเมินจากตัวคุณเองว่าสมมุตินะคะตัวเราเองเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มี knowledge อะไรเกี่ยวกับ management trainee เลยและไม่มั่นใจ คนกลุ่มนี้พี่รักจะแบ่งไว้เป็นเกรดที่อยู่ในเลเวลที่เรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมา คือคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองและนะคะก็ไม่มั่นใจนะ คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองจะถามพี่รักเยอะมาก ซึ่งพี่รักอาจจะบอกเลยว่าคนเหล่านี้นะจริงๆอ่ะถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเองมันไม่ใช่ตัวของพี่รักละ พี่รักเห็นคำถามของเราแต่ละคำถามโอ้โหกลัวทุกอย่างมีแต่ fear fear รอบตัวเราไปหมดเลย ซึ่งเรายังไม่เหมาะกับการมาเรียนรอบสอนสดนะ พี่รักไม่ได้อยากให้ทุกคนมาเรียนสอนสดนะ พี่รักอยากให้คนที่ควรที่จะเติบโตพร้อมที่จะกระเติบโตและมีภาวะผู้นำเนี่ยเข้ามาอยู่ในคอร์สสอนสดเพราะเมื่อคุณเรียนนะมันจะก้าวกระโดดไปแบบนี้เลยนะน้องพี่รักนะเข้าได้หนึ่งที่สองที่สามที่มันก้าวกระโดดไปแบบนี้คนที่มั่นใจระดับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้จะผลักได้ง่ายคำว่าผลักได้ง่ายคือคนกลุ่มนี้เก่งอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเก่งซ่อนไหนเก็บเก่งหลบในซึ่งพอเขารู้วิธีการนำส่งนะรู้วิธี deliver นะคนกลุ่มนี้จะก้าวกระโดดไปได้ไกลมากๆงับโอกาสหนึ่งที่แล้วพี่รักสองที่แล้วพี่รักมันจะเป็นแบบนี้สุดท้ายเขาจะมีปัญหาเรื่องเดียวกันคือไม่รู้จะเลือกที่ไหนซึ่งน้องพี่รักหลายคนเป็นแบบนี้นะพี่รักเข้าได้ที่หนึ่งแล้วอีกที่สองกำลังจะ final แล้วแบบไม่รู้จะเลือกที่ไหนหรือบางทีได้สองที่พี่รักซึ่งอันเนี้ยพี่รักรู้ดีว่าคุณกำลังเจอกับอะไรสมัยพี่รักเข้าได้สามโครงการก็ไม่ได้ไปใช้ทั้งสามโครงการนะพี่รักก็เอาแค่สองโครงการอีกโครงการนึงพี่รักไม่ได้ไปใช้โอกาสนั้นเลยเพราะฉะนั้น พี่รักจะบอกว่าโอกาสของเรานะมันคือประมาณไม่เกินห้าปีหลังจากที่เราจบสมมุติเราเข้าโครงการหนึ่งไปได้แล้วเรารู้สึกว่ามันก็โตระดับหนึ่งแต่เงินเดือนมันไม่สูงพี่รักคุณก็จะ up skill ขึ้นไปอีกไปอยู่โครงการใหม่มีน้องพี่รักล่าสุดมาปรึกษาอยู่ในเลเวลของการเป็น store นะ store trainee manager ทุกคนแล้วเขากำลังจะ fit in position แต่เขาบอกว่าอุ้ยอยากได้เงินเดือนที่มันสูงกว่านี้เพราะนั้นหมายความว่าอะไรเขาก็จะก้าวกระโดดนะคะขึ้นไปหาโครงการ Management Trainee หลักแสนซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ในคอร์สพี่รักในเขามาปรึกษาพี่รักฟรีนะซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยพี่รักถ้าโครงการแบบหลักแสนมานะเดี๋ยวจะเข้ามาอยู่ในคอร์สด้วยโอเคไหมซึ่งอันนี้ดีมากๆนะเพราะคนที่เก่งๆอ่ะเวลาเรียนรู้นะเขาจะอยากเรียนรู้ด้วยนะมันจะก้าวกระโดดไปแบบนี้ทุกคนอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงในขณะที่ไอ้นี่กลุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเนี่ยควรที่จะเรียนรู้เองจากเซตหนังสือคุณต้องอ่านจากยังบัตรก่อน Management Trainee คืออะไรทำไมควรจะอยู่ใน Management Trainee มันให้โอกาสอะไรกับเราคุณควรจะมาอ่านเจอนี่ในนี้นั่นคือจะได้ทั้งตัวนี้กับตัวแบบฝึกไปฝึกซะในขณะที่ถ้าคุณอยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาจนไปถึงในกลุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยควรจะเอาตัวมาอยู่ในโอกาสกับคอร์สสอนสดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปคุณจะสามารถใช้เซตหนังสือก็ได้หรือเรียนคอร์สเรียนสอนสดก็ได้หรือคอร์สเรียนออนไลน์ก็ได้เพราะอะไรคุณเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วนะคะซึ่งพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเอาไปใช้กับ MT ด้วยไหมถ้าอยากจะไปใช้ด้วยบางคนก็มาเรียนสอนสดอ่ะนั่นคือการดูว่าเราควรจะไปเรียนรู้อันไหนถ้าจะเตรียมเข้า MT ทีนี้กลับมาที่บอกว่าเอ้ยพี่รักข้อสอบมันมีอะไรบ้างข้อสอบนะคะ Pulsify กับ True Next Gen เมื่อกี้พี่รักค้างไว้ให้มันมีเหมือนกันคือสามแบบก็คือหนึ่งก็คือ numerical Numerical เป็นกราฟตารางรูปภาพค่ะ คุณควรจะไปหาเรื่องเงินดอลลาร์นะว่ามันหายังไงคุณควรจะรู้เรื่องนี้ เพราะหลายหลายที่ใช้แบบนี้เยอะมาก สอง ค่ะ มีอะไรอีก มีข้อสอบที่เป็น verbal verbal มี true false cannot say เวลาตอบค่ะ true จะเป็นจริงก็ต่อเมื่ออนุมานได้เท็จนะคะ เป็นอนุมานไม่ได้ถือว่าเท็จและ cannot say คือตอบไม่ได้มันไม่มีในโจทย์นะคะ สุดท้ายเลย อันที่สาม inductive หรือ logical reasoning ก็คือแบบรูปภาพ ภาพต่อไปเป็นภาพอะไรอะไรไม่เข้าพวกมันจะคล้ายๆกันหมดเลย ซึ่งยากอยู่อย่างเดียวคือ numerical นะ คนที่จบต่างประเทศ verbal ได้คุณถือว่าได้คะแนนไปเยอะแล้ว แต่ถ้านะคะเรียนสายภาษามาอย่างเดียวคุณต้องไป groom เรื่องของ numerical เพราะ numerical พี่รักบอกเลยว่ามันยากพอสมควรนะ ถ้าใครไม่ได้จบสายคณิตสายเขาเรียกว่าสายเศรษฐศาสตร์ไฟแนนซ์หรือวิศวะมา คุณจะมีปัญหาเรื่องการทำข้อสอบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณใช้แบบฝึก self-test หนึ่งร้อย ข้อนะไปลองฝึก มันจะช่วยให้คุณสามารถงับโอกาสได้ คุณจะรู้วิธีการคิดเปอร์เซ็นต์ รู้ logic ในการหาสิ่งต่างๆ นี่คุณต้องมีนะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะสั่งซื้อสั่งซื้อที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ปรึกษาได้ฟรี สั่งซื้อเซตหนังสือคอร์สเรียนออนไลน์ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนพี่รักต้องขออนุญาตไปสอนแล้วนะ วันนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ